สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการเข้าไปดูหน้าหลัก ในมุมมองของเรานะครับว่า คนด้านนอกมองเห็นโปรไฟล์เราแบบไหนนะครับ เข้าไปดูที่ Facebook ครับ แต่เข้าไปที่หน้าหลักของเรานะครับ แต่ต้องขีดสามขีดที่อยู่แนวนอนนะครับ แต่เข้าไปครับ มาดูที่คำว่าดูในมุมมองของ แตะเข้าไปครับ เราก็จะเห็นหน้าหลักมุมมองของเราว่า คนด้านนอกเขาเห็นมุมมองด้านนี้เป็นแบบไหน อ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่มีเพื่อน เกิน ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าใหม่เพื่อให้ ปุ่มติดตามขึ้นมานะครับ เพราะบางท่านก็จะขึ้นว่าเพิ่มเพื่อนอยู่ แล้วมาดูในคลิปต่อไปนะครับ จะมาแนะนำใหม่นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ทุกท่านถูกใจชอบกดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ